เพราะเหมือนเขาแจ้งจดแจ้ง31 ธันวาใช่ไหม
ค่ะมา
ครับ
พอว่าเราไปแจ้งข้อขวางของวงจรซึ่งก็เลยจับสองคนนี้เลยไง
เนี่ยเดี๋ยว
เราไปแจ้งเหลืองนึงไปจับเราอีกเหลืองนึง
เออ น้ำฝน
ลองยืนลองตั้งลองยืนอะไรกันนี่
ไม่เป็นไร
นี่
เป็นไรอ่ะ
ว่ามีคนต้องนะ
เอา คุณตำรวจเอาน้ำไหมครับผมลืมถามเมื่อกี้
เอาไว้
น้ำฝนไปเอาแก้วใส่น้ำให้หน่อยลูก
กินน้ำไหม
มันเป็นไรกันดีเดียวกันไหม ตัวเล็กไหมมาเล็กนี่
นี่ปลา ปลา
นี่ตัวเนี้ย
โทรหาป้าเมย์ก็ได้เบอร์แม่ก็มี
นี่
โทรหาป้าเมย์ดิ
นี่ไม่หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวแกจะหลายเรื่องอ่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง ประกันเองเนี่ยพ่อประกันใช่ไหม
เออแม่ประกัน
แม่ประกัน
แม่ประกัน
เนี่ยที่ว่าเราโดนจับเนี่ย
นายที่อายุตองเขินนั้นแม่ประกัน
คือพวกเนี้ยเนี่ย
ที่ไปกุมภานี่ไปรายงานแล้วไหม
ทั้งปืนทั้งอะไรเนี่ยเต็มเลย
ฮะ ที่เป็นกลุ่มพานั้น
เนี่ย แต่พวกเนี้ยที่เราโดนจับเนี่ยคืนที่31 ธันวาที่เราไปแจ้งความ
อืม
เนี่ยพวกเนี้ย
อืม
เนี่ยทั้งปืนอะไรมีครบเลยนะ
ไอ้นัวไอ้หวาน
กล้อง
แล้วประตูไม่ได้เปิดก็ช่างมันเลย
เนี่ยปืน จ่อหัวพ่อเนี่ยเราต้องไปแจ้งความเลยถูกจับวันนั้น
ประตูไม่ใจก่อน น้องบอกไปดูที่หนูไป